สวัสดีทักทายเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ อยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับ และสำหรับฟุตบอลในวันนี้นะครับผมก็คัดมา ห้า คู่นะครับ ซึ่งทั้ง ห้า คู่ในวันนี้นะครับก็จะมีศึกเจลีกอยู่ สอง คู่ กันโชเซเรียอาที่เป็นเพย์ออฟลุ้นตกชั้น หนึ่ง คู่ เอเรดิวิซีลีกหรือว่าพรีเมียร์ดัชนะครับก็เป็นศึกลีกของฮอลแลนด์นะครับก็จะเป็นการเพย์ออฟไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกหนึ่งคู่ แล้วก็ฟุตบอลถ้วยของประเทศตุรกีอีกหนึ่งคู่นะครับทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ ผมจะไปทางไหนกันบ้างนะครับก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับและเมื่อวานนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกได้สำเร็จแล้วนะนะครับซึ่งแมนซิตี้นะก็เอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์จากการยิงของโรดี้ในนาทีที่ หกสิบแปด เรียกได้ว่าเป็นลูกยิงแถวสองที่ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับและประตูนี้เป็นประตูชัยนะทำให้ซิตี้คว้าแชมป์ในรายการนี้ได้และเป็นแชมป์ที่สามหรือว่าเป็นทริปเปิลแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าซิตี้ฤดูกาลนี้ก็ปิดจ็อบอย่างสวยงามนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆเรือใบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆงูใหญ่อินเตอร์มิลานด้วยนะนะครับซึ่งคู่นี้นะครับอย่างที่ทราบนะก็เป็นบินบอลเต็งของผมด้วยนะครับคู่นี้เนี่ยน่าเสียดายนะครับเนื่องจากผมเลือกกดวางสกอร์สูงไปที่ราคาสองลูกครึ่งนะครับก็คู่นี้ตามบินก็พลาดเป้าไปหนึ่งบินนะสำหรับบอลเต็งนะครับก็ต้องกราบขออภัยสำหรับสกอร์สูงคู่นี้ด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหัวค่ำนะครับก็ได้ตีบวกมาก่อนหนึ่งบินนะครับเป็นคู่ของคันมาเจอกับเดกฟอร์สนะครับก็คู่นี้ก็ได้กินมาครึ่งหนึ่งเนื่องจากผมเลือกต่อคามาไปที่ราคาครึ่งครบลูกจบเกมเป็นคามาเอาชนะเดกฟอร์สไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งบินบอลเต็งตัวนี้ก็กินครึ่งหนึ่งนะครับภาพรวมเมื่อวานทั้งสองบินบอลเต็งก็ถือว่าอยู่ในแดนลบนะครับก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันใหม่ว่าผมจะหยิบตัวไหนมาแก้มือสำหรับบอลเต็งในค่ำคืนวันนี้ และทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะนะครับก็จะเป็นศึกเจลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโยโกฮาม่า เอฟซี จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูราวะ เรด ไดมอนด์นะครับคู่นี้ครับก็จะเตะกันที่สนาม เอ็น เอช เค Spring Stadium จะเตะกันในเวลา สี่โมงครึ่งนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับโยโกฮาม่าครับอยู่อันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะสามเสมอสามแพ้ไปสิบเกมยิงได้สิบสามเสียไปสามสิบห้าประตูมีอยู่สิบสองคะแนนส่วนฝั่งอูราวะ เรด ไดมอนด์อยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะแปดเสมอสี่แพ้ไปสามเกมยิงได้ยี่สิบเสียไปสิบสองประตูมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโยโกฮาม่า เอฟซี เอาชนะไปได้หนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งอูเรดไดมอนด์เอาชนะไปได้สี่นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่โยโกฮาม่า เอฟซี เปิดบ้านแพ้กับอูเรดไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโยโกฮาม่า เอฟซี เก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โยโกฮาม่าแพ้ให้กับซากันโตซุไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของโยโกฮาม่าในรอบเกมโยโกฮาม่าพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งอูเรสฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดอูเรสชนะไป สาม แล้วก็เสมอไป สอง เกม โดยที่ในรอบ ห้า เกมหลังสุดนี้อูเรสไม่เคยแพ้ใครเลย เกมล่าสุดเป็นเกมที่อูเรสนะครับเล่นเกมบอลถ้วยนะเปิดบ้านเสมอกับมหาลัยคันไซไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูศูนย์ ผลประกอบการของอูเรสนับเพียงแค่ สี่ เกมครับอูเรสพาทำเงินไปที่ สาม เกม ยกไป หนึ่ง เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การทำกำไรอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่ทีมเยือนอย่างอูเรสต่ออยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกถ้าเราไปลองฝั่งโยโกฮาม่าราคาน้ำใจอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถ้าเราไปต่อฝั่งอูเรสนะครับราคาน้ำใจอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับก็น่าสนใจเนื่องจากผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเป็นโยโกฮาม่า เอฟ ซี ที่ฟอร์ม drop กว่าเล็กน้อย ฟอร์มก่อนหน้านี้ของโยโกฮาม่า เอฟ ซี ก็ถือว่าดูดีนะเก็บชัยชนะมา สาม เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็มาสะดุดแพ้ไป สอง เกมติดต่อกันเหมือนกันเป็นการแพ้กับเซเรโซโอซาก้าแล้วก็แพ้กับซากาโนซุไป สอง เกมหลังสุดนี้นะครับส่วนฝั่งอูเรสฟอร์มก็ดีไม่แพ้กันจากก่อนหน้านี้อูเรสเก็บชัยชนะได้ สาม เกมติดต่อกันนะแต่ว่าเป็น สอง เกมหลังสุดที่อูเรสนะครับเสมอติดต่อกันเลยเป็นการเสมอกับคาชิมะแล้วก็เป็นการเสมอกับมหาลัยคันไซไปนะครับแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้นะ Head to Head คู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นอูเรสทำผลงานได้ดีกว่าอยู่เสมอเลยนะครับในรอบห้าเกมหลังสุดนี้เนี่ยฝั่งโยโกฮาม่าแพ้อูเรสไปที่ สี่ เกมรวดแล้วก็เป็น สี่ เกมติดต่อกันเลยนะที่แพ้มานะครับบวกกับเป็น สี่ เกมหลังสุดที่อูเรสทำเงินจากโยโกฮาม่า เอฟ ซี ได้ สี่ เกมติดต่อเช่นเดียวกันฉันครับจาก rate ราคาที่เปิดมาเป็นอูเรสต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกก็ไม่แปลกนะที่ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ คู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรส่วนตัวผมยังมองว่าทีเด็ดที่ขาดฝั่งอูเรสยังมีมากกว่าโยโกฮาม่า เอฟ ซี นะครับถึงแม้ว่าผลงานก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะนะครับแต่ว่าช่วงหลังโยโกฮาม่าก็เริ่มกลับคืนฟอร์มเดิมอีกแล้วบวกกับ Head to Head นะครับเจอกับอูเรสทีไรนะโยโกฮาม่ามักจะไปไม่เป็นเรียกได้ว่าเหมือนบอลแพ้ทางดีๆนั่นเองนะนะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวราคาหนึ่งลูกผมมองว่าวันนี้อูเรสน่ากดตามจริงๆนะนะครับและแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอูเรสไดมอนด์ที่ต่อราคาหนึ่งลูกนะนะครับคู่นี้ผมขอไปรอลุ้นเม็ดที่สองกับอูเรสไดมอนด์คาดว่าเม็ดที่สองน่าจะมีตามมาอยู่ที่ว่าจะมาเมื่อไหร่เพียงเท่านั้นเองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่ศึกเจลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่านะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามคาวาซากิโทโดโรกิสเตเดียมจะเตะกันในเวลา ห้าโมงเย็นนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับคาวาซากิฟรอนตาเล่อยู่อันดับที่สิบแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะหกเสมอสามแพ้ไปหกเกมยิงได้สิบเก้าเสียไปสิบแปดประตูมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนฝั่งซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่าอยู่อันดับที่สี่นะครับแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะเก้าเสมอสองแพ้ไปห้ายิงได้ยี่สิบสองเสียไปสิบห้าประตูมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฟรอนตาเล่ครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วก็เสมอกันไปสองนัดโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้นะครับซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่าไม่เคยเอาชนะคาวาซากิได้เลยฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่เก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ฟรอนตาเล่นะครับเปิดบ้านเอาชนะโทจิงิซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่ง ผลประกอบการของฟรอนตาเล่ในรอบ สี่ เกมนะครับคิดเพียงแค่ สี่ เกมนะฟรอนตาเล่พาทำเงินไปที่ หนึ่ง เกมพาลบไป สาม เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งฮิโรชิมาซานเฟเซ่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดซานเฟเซ่เอาชนะไปได้ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซานเฟเซ่นะครับเปิดบ้านเอาชนะเซเลเต้โทคุชิมะมาได้ด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของซานเฟเซ่ในรอบ ห้า เกมซานเฟเซ่พาทำเงินไปที่ สอง เกมพาลบไป สอง เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งฟอนตาเล่ราคาน้ำจะที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ถ้าเราไปวางฝั่งซานเฟเซ่ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม นะครับก็เป็นราคาน้ำล้นนะสำหรับทีมเยือนอย่างซานเฟเซ่นะครับ ก็แน่นอนครับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็เป็นฝั่งซานเฟเซ่ทำผลงานได้ดีกว่าซานเฟเซ่มีคะแนนมากกว่าคาวาซากิฟอนตาเล่อยู่ที่ แปด คะแนนด้วยกันนะนะครับรวมไปถึงนะผลงานของฝั่งซานเฟเซ่ก็ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะนะครับทั้งสองทีมถือว่าฟอร์มยังไม่นิ่งทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่า head to head นะครับก็ต้องยอมรับว่าคาวาซากิฟอนตาเล่ทำผลงานได้ดีกว่า head to head ในรอบ ห้า เกมหลังสุดนี้นะครับคาวาซากิฟอนตาเล่สามารถชนะได้ถึง สาม เกมแล้วก็เป็น สาม เกมที่ฟอนตาเล่ชนะกินราคาซานเฟเซ่มาได้ทั้ง สาม เกมเลยนะครับซึ่งถ้าเรามาดูทั้งเกมเหย้าเกมเยือนของทั้งสองทีมนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าผลงานเกมเหย้าเกมเยือนนะนับเพียงแค่ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีม ถือว่าค่อนข้างจะสวนทางกันเป็นอย่างมากนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่ฟอร์มในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีนะ ในรอบ ห้า เกมหลังสุดจากการเล่นในบ้านของฟอนตาเล่เก็บชัยชนะได้ถึง สี่ เกมแล้วก็มีเสมอไป หนึ่ง เกมนะครับ สวนทางกับฝั่งซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาที่ในรอบ ห้า เกมสุดเกมเยือนนะครับชนะไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปที่ สี่ เกมโดยการแพ้ติดต่อกันมา สี่ เกมเกมเยือนเลยนะครับฉะนั้นครับจากจุดนี้ผมมองว่าจุดอ่อนของซานเฟรซเซ่ในฤดูกาลนี้ก็ยังอยู่ที่เกมเยือนนะครับฉะนั้นครับจากราคาที่เปิดมาเป็นราคาเสมอส่วนตัวผมก็ยังมองว่าคู่นี้มีโอกาสสูงมากนะที่ผลจะไปออกที่หน้าเสมอด้วยซ้ำแต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน เก้าสิบ นาทีนะครับย้ำว่าใน เก้าสิบ นาทีนี้เนี่ยผมมองไปที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างคาวาซากิฟอนตาเล่ด้วยความที่ฟอนตาเล่ได้เล่นในบ้านที่มีผลงานค่อนข้างจะดูดีเกมนี้ผมมองว่าฟอนตาเล่น่าจะปิดจ็อบใน เก้าสิบ นาทีได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่คาวาซากิฟอนตาเล่จะเปิดบ้านเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับไปกันที่ศึกเอเรดิวิซีลีกหรือว่าพรีเมียร์ดัชของฮอลแลนด์นะครับซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมนัดชิงเพลย์ออฟในนัดที่สองซึ่งจะเอาทีมที่ชนะหรือว่าทีมที่ได้แชมป์เนี่ยไปเล่นฟุตบอลยุโรปในรายการยูโรปาลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี ทเวนเต้จะเจอกับสปาร์ต้า ร็อตเตอร์ดัมนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเดลโกสเวสเต้จะเตะกันในเวลาทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับทเวนเต้จบอันดับที่ห้าของศึกพรีเมียร์ดัชแข่งไปทั้งหมดสามสิบสี่นัดทำได้หกสิบสี่คะแนนส่วนฝั่งสปาร์ต้าจบอันดับที่หกนะครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบสี่นัดทำได้ห้าสิบเก้าคะแนนนะครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเทเวนเต้เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัด แล้วก็เสมอกันไป สาม นัดนะครับ โดยที่ในรอบ ห้า เกมหลังสุดที่ทั้ง สอง ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะ ฝั่งสปาร์ต้าไม่เคยเอาชนะทเวนเต้ได้เลยนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ทเวนเต้ครับเก็บชัยชนะไปได้ สี่ แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกม โดยที่ในรอบ ห้า เกมหลังสุดทเวนเต้ไม่เคยแพ้ใครเลย เกมล่าสุดเป็นเกมที่ทเวนเต้นะครับเสมอกับสปาร์ต้าในเกมที่แล้วนี่แหละฮะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่ง ผลประกอบการของทเวนเต้ในรอบห้าเกมทเวนเต้พาทำเงินไปที่ สี่ เกมพาลบไป หนึ่ง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนฝั่งสปาร์ต้า ร็อตเตอร์ดัมฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดสปาร์ต้าชนะไป สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่สปาร์ต้านะครับเสมอกับทเวนเต้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของสปาร์ต้าในรอบเกมสปาร์ต้าพาทำเงินไปที่ สี่ เกมพาลบไป หนึ่ง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาค่อนข้างจะแรงนะในราคาคู่นี้เปิดมาเป็นเจ้าบ้านทเวนเต้ต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่เทเวนเต้ต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งเทเวนเต้ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ถ้าเราไปลองฝั่งสปาร์ต้านะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ก็น่าสนใจเนื่องจากผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมนะครับถ้านับฟอร์มปัจจุบันเนี่ยถือว่าฟอร์มดีทั้งคู่เลยแต่จะเป็นเจ้าบ้านเทเวนเต้ฟอร์มดูดีกว่าเล็กน้อยซึ่งในรอบห้าเกมของสุดเทเวนเต้ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับถ้าย้อนไปไกลถึง สิบ เกมเนี่ยเทเวนเต้มีเกมแพ้แค่เกมเดียวจากรอบ สิบ เกม แล้วก็มีหลุดเสมอไป สอง เกมนะ นอกนั้น เจ็ด เกมนะครับเป็นเทเวนเต้นะเก็บชัยชนะได้ทั้ง เจ็ด เกมเลยนะครับ บวกกับในรอบ สิบ เกมนะเทเวนเต้สามารถทำเงินได้ถึง เจ็ด เกมเลยเดียวค่าเฉลี่ยการทำเงินของเทเวนเต้ก็ค่อนข้างจะสูงเป็นอย่างมากถ้าเทียบกับฝั่งสปาร์ต้า ร็อตเตอร์ดัมนะครับในรอบ สิบ เกมเนี่ยสปาร์ต้าก็ถือว่าเอาชนะกินราคามาได้ทั้ง เจ็ด เกมเหมือนกันนะนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นที่แพ้ที่ชนะเนี่ยฝั่งสปาร์ต้ายังคงเป็นรองฝั่งเทเวนเต้บวกกับเกมนี้ครับเทเวนเต้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับก็ลองดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเทเวนเต้นะห้าเกมหลังสุดของเทเวนเต้ในบ้านไม่เคยแพ้ใครนะครับมีชนะไป สี่ เกมแล้วก็มีหลุดเสมอไป หนึ่ง เกมส่วนฝั่งสปาร์ต้าในรอบ ห้า เกมหลังสุดเกมเยือนนะครับชนะไป สาม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมก็ยังคงเป็นเทเวนเต้ที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับฉะนั้นจากภาพรวมของทั้ง สอง ทีมเกมนี้ผมอ่านว่าฝั่งเทเวนเต้นะครับน่าจะปิดจ็อบในบ้านได้เนื่องจากเทเวนเต้ฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยเกมที่แล้วไปยันเสมอกับสปาร์ต้าได้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมซึ่งส่วนตัวผมยังมองว่าในเกมเพย์ออฟแบบนี้นะครับก็ยังคงเป็นบ้านใครบ้านมันอยู่เสมอแล้วก็ฟอร์มการเล่นของเทเวนเต้ขี่ฝั่งสปาร์ต้าแบบนี้เนี่ยผมมองว่าวันนี้เทเวนเต้ไม่น่าพลาดที่จะเก็บชัยชนะในบ้านได้ แต่จากราคาที่เปิดมาเป็นเทเวนเต้ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยผมอ่านว่าวันนี้ต้องลุ้นกันหนักหน่อยนะว่าเม็ดที่สองของเทเวนเต้จะมาไหมเนื่องจากรูปเกมวันนี้ผมมองว่าถ้าลูกแรกยังไม่มาก็ยังคงเป็นเกมที่ค่อนข้างจะอึดอัดอยู่แต่ถ้าลูกแรกของเทเวนเต้มาไวนะครับก็ผมมองว่าวันนี้เกมเปิดแน่นอนส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเทเวนเต้ด้วยซ้ำนะผมอ่านว่าวันนี้นะครับถ้าเทเวนเต้ได้ลูกแรกมานะหลังบ้านของสปาร์ต้าเปิดแน่นอนเนื่องจากสปาร์ต้าจะเปิดเกมลุกใส่เทเวนเต้และคาดว่าแผงหลังของสปาร์ต้าน่าจะมีช่องว่างช่องโหว่เยอะและเม็ดที่สองของเทเวนเต้ น่าจะได้จากจังหวะแบบนี้นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ เอฟ ซี ทเวนเต้ไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับไปกันที่ศึกตุรกีคัพนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเฟเนมาเช่จะเจอกับอิสตันบูลบูยูเชกนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามกัตเทปกูเซลอักเซลสตาดี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเฟเนบาเช่จบอันดับที่สองของศึกตุรกีลีกนะครับก็แข่งไปทั้งหมดสามสิบห้านัดทำได้เจ็ดสิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วนฝั่งอิสตันบูลจบอันดับที่ห้าของศึกตุรกีลีกนะครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบห้านัดเนี่ยทำได้ห้าสิบเก้าคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเฟเนบาเช่ครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วก็เป็นอิสตันบูลเก็บชัยชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่อิสตันบูลเปิดบ้านแพ้กับเฟเนบาเช่ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการเฟเนบาเช่เก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เฟเนบาเช่แพ้กับกาลาตาสลายไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของเฟเนบาเช่ในรอบเกมเฟเนบาเช่พาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งอิสตันบูลฟอร์มห้านัดหลังสุดอิสตันบูลชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่อิสตันบูลเปิดบ้านเอาชนะแทบซอนสปอร์มาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งผลประกอบการของอิสตันบูลในรอบเกมอิสตันบูลพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมอย่างเฟเนบาเช่ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่เฟเนบาเช่ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเฟเนบาเช่ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ถ้าเราไปลองฝั่งอิสตันบูลนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับซึ่งคู่นี้ครับก็เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมก็ถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นนะก็ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะไม่ต่างกันมากนักนะครับแต่ว่าเป็นเฟเนบาเช่จะดูดีกว่าเพียงเล็กน้อยเพียงเท่านั้นเองนะครับเฟเนบาเช่เกมล่าสุดก็สุดแพ้มาให้กับกาลาตาสลายไปที่สกอร์ สามศูนย์ เรียกว่าเป็นเกมตัดสินแชมป์ของศึกตุรกีลีกและเกมนี้เป็นกาลาตาสลายคว้าแชมป์ไปได้นะส่วนฝั่งอิสตันบูลก็สองเกมหลังสุดถือว่าทำผลงานได้ดีหลังจากที่เก็บชัยชนะได้สองเกมติดต่อกันนะครับแต่ head to head นะครับทั้งสองทีมวัดผลแค่ห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งเฟเนบาเช่ทำผลงานได้ดีกว่าเฟเนบาเช่นะครับเก็บชัยชนะเหนืออิสตันบูลได้สามเกมนะครับแล้วก็เป็นสองเกมหลังสุดนะที่เฟเนบาเช่เอาชนะอิสตันบูลได้ทั้งสองเกมติดต่อกันนะครับเรียกได้ว่าสองเกมหลังสุดก็เป็นเฟเนบาเช่ผูกขาดเก็บชัยชนะเหนืออิสตันบูลมาได้นะนะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าเรามาดูถึงราคาไหลนะครับจะเห็นได้ชัดว่าราคาบางสำนักเนี่ยก่อนหน้านี้ราคาก็เป็นฝั่งเฟเนบาเช่ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะราคาไหลไปที่เฟเนบาเช่ต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนใหญ่ราคาไหลมาทางเดียวกันหมดเลยนะครับใช่ครับจากราคาไหลแบบนี้ผมมองว่ามีโอกาสสูงมากที่เฟเนบาเช่นะจะเอาชนะอิสตันบูลได้ในเก้าสิบนาทีด้วยซ้ำนะถ้าว่ากันแบบนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าคู่นี้ผมแอบเชียร์ฝั่งเฟเนบาเช่มากกว่าเนื่องจากเฟเนบาเช่ด้วยศักยภาพทีมผมยังมองว่าฤดูกาลนี้ดูดีกว่าอิสตันบูลที่ อิสตันบูลฟอร์มฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะแกว่งกว่าเฟเนร์บาห์เช่ซึ่งเกมนัดชิงแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะนะครับแต่ผมมองว่าด้วยความเขี้ยวของฝั่งเฟเนร์บาห์เช่ที่มีมากกว่าอิสตันบูลเกมนี้ครับความเก่าของเฟเนร์บาห์เช่จะปิดจ็อบเอาชนะอิสตันบูลได้ใน เก้าสิบ นาทีคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมอย่างเฟเนร์บาห์เช่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้และจะปิดจ็อบเอาชนะอิสตันบูลได้ใน เก้าสิบ นาทีฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกกันโชเซเรียอาเป็นรอบเพย์ออฟเลือกทีมตกชั้นนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสเปเซียจะเจอกับเวโรนานะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามมาเปอิสเตเดียมเป็นสนามของอาตาลันตานะครับเป็นสนามกลางนะแล้วก็จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสเปเซียครับจบอันดับที่สิบเจ็ดนะฮะแข่งไปทั้งหมดสามสิบแปดนัดทำได้สามสิบเอ็ดคะแนนส่วนฝั่งเวโรน่าจบอันดับที่สิบแปดนะครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบแปดนัดทำได้สามสิบเอ็ดคะแนนนะครับ สถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสเปเซียครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งเวโรน่าเก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับก็เป็นเกมเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเป็นสเปเซียเปิดบ้านเสมอกับเวโรน่าไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสเปเซียเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่สเปเซียแพ้กับโรม่าไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของสเปเซียในรอบเกมสเปเซียพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งเวโรนาฟอร์มห้านัดหลังสุดเวโรนาชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เวโรนาแพ้กับ เอซีมิลานไปด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งผลประกอบการของเวโรนาในรอบเกมเวโรนาพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสามเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่ราคาเสมอนะครับถ้าเราไปวางฝั่งสเปเซียราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ถ้าเราไปวางฝั่งเวโรนาราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับก็น่าสนใจเนื่องจากผลงานของทั้งสองทีมเรียกได้ว่าไม่สู้ดีทั้งสองทีมเลยนะครับทั้งสองทีมนะครับในรอบห้าเกมหลังสุดมีชนะเพียงแค่เกมเดียวนะนะครับนอกนั้นเนี่ยมีเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเท่ากันเลยนะนะครับผลงานและฟอร์มการเล่นถือว่าค่อนข้างจะจืดชืดสำหรับทั้งสองทีมแล้วก็เป็นสองทีมที่เกมรับค่อนข้างจะมีปัญหาซึ่งเกมนี้ผมยอมรับเลยว่าฟันธงค่อนข้างจะยากเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากทั้งสองทีมในเกมนี้รูปเกมผมมองว่าเป็นสองทีมน่าจะมาเล่นกันแบบระมัดระวังกันแบบสุดๆเนื่องจากถ้าใครที่แพ้นะครับก็มีโอกาสตกชั้นไปเล่นซีรีบีสูงมากๆหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่จะไปเล่นซีรีบีนะครับถ้าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายแพ้ ฉันครับเกมนี้ด้วยความที่การตกชั้นเป็นเดิมพันในเกมวันนี้ผมมองว่าทั้งสองทีมนะครับน่าจะมาเล่นกันแบบรัดกุมที่สุดซึ่งผมมองเกมนี้นะก็เกมนี้มีโอกาสสูงมากด้วยซ้ำนะที่ผลจะไปออกที่หน้าเสมอด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสสูงมากนะที่สกอร์เนี่ยอาจจะไปสกอร์ต่ำเนื่องจากอย่างที่บอกครับทั้งสองทีมมาเล่นกันแบบเน้นๆแบบเน้นแบบพิเศษจริงๆนะครับส่วนตัวผมมองว่าศักยภาพทีมของเวโรน่ายังมีทีเด็ดในเกมรุกหรือว่าเกมรับยังคงเหนียวแน่นกว่าฝั่งสเปเซียเล็กน้อยตรงนี้แหละครับผมมองว่าเป็นข้อแตกต่างฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอกัดฟันเลือกเชียร์ไปที่เวโรน่าท้ายที่สุดแล้วผมมองว่าวันนี้เวโรน่าจะปิดจ็อบเอาชนะใน เก้าสิบ นาทีในเกมนี้ได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง ห้า คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คู่ไหนจะพลิกล็อกคู่ไหนจะ win ใสๆก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับนอกเหนือจากทั้ง ห้า คู่ที่ผมได้คัดมาวิเคราะห์ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการรับทัศนะในคู่อื่นนะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี่เลยที่ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะในคู่อื่นกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไป การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนก็ได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ